สวัสดีครับตู่เชียงใหม่นะครับ สินค้ามาแนะแนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นปั๊มลมมือสองนะครับ ตัวนี้ขนาด หกสิบสี่ ลิตรพูม่านะครับ มาพร้อมกับมอเตอร์ ครึ่งแรงนะครับหนึ่งทับสองมิตซูนะครับ ตัวนี้ทำการบิ้วใหม่ทั้งหมดนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ เราใส่ให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ชุดกรองอากาศมีครบนะครับ น้ำมันเครื่องตาแมวเปลี่ยนให้ใหม่พร้อมทำสีนะครับ ตัวนี้ติดสติกเกอร์พูม่ารุ่นใหม่นะครับ ตัว Pressure Switch เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วตัว coupler นะครับ สวมเร็วใส่ให้ไปสองตัวนะครับ มีก๊อกปิดเปิดอย่างดีนะครับ แถมไปให้สามารถเสียบกับสายลมทั่วไปได้เลยนะครับ เกจวัดแรงดันเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ปล่อยทิ้งเลย ปล่อยลมทิ้งเลย อ่าตัวนี้จะตั้งไว้ที่เก้าบาร์นะครับ แล้วไปต่อที่ประมาณสักห้าบาร์นะครับ ตัว safety valve นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ เช็คให้ใหม่ทั้งหมดนะครับทำตัวบังสายพานให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ นะฮะ เสียงเงียบนะครับ สังเกตดูสีนะครับ ตัวนี้เป็นสีน้ำเงินลายค้อนนะครับทำอย่างสวยเลยนะครับ รับประกันว่าสวยนะครับ น้ำมันเครื่องตาแมวเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ตามสเปคของ Puma หกสิบสอง หกสิบสี่ ลิตรนะครับ ตามสเปคของเขานะครับ ก็จะเป็นมอเตอร์ หนึ่งทับสอง แรงหรือว่าครึ่งแรงนะครับ เราสามารถเพิ่มมอเตอร์ได้นะครับ ดู ไกลๆนะครับ อย่างสวยนะครับ เสียงเงียบเลยนะครับ ไม่มีรั่วเราเช็ครั่วให้ทั้งหมดมีล้อครบสี่ล้อนะครับ นะฮะ ระยะเวลาในการปั๊มนะครับ ต่อถึงตัดน่าจะประมาณสักสามนาทีนะครับ ตัวนี้สวยใสพร้อมใช้งานนะครับ ท่านไหนสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวเล็กไม่ถึงหมื่นอย่าตื่นเต้นนะครับ พูม่า พร้อมใช้งาน หกสิบสี่ ลิตร ตามนี้นะครับ สวัสดีครับ